อ่าสวัสดีครับ วันนี้พ่อตีกับน้องอ้นเราจะมาแกะกล่องรีวิวของเล่นนะครับ อ้าวเชิญน้องอ้นเลย มาเลยมาเลย ระวัง อี พร้อมหรือยัง อ่า เดี๋ยวเราแกะ
เขามีร่องให้แกะตรงเนี้ย
โอเค โอเค อ่า เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะ
เขาซีลมาไม่ ไม่ดี
อืมอืมอืมโอเค เดี๋ยวเราแกะก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อ่า โอเค นี่เราแกะกล่องออกมาแล้ว เป็นของเล่นอะไรเอ่ย
มันคือของเล่น Paw Patrol
โอเค อ่า แนะนำตัวละครหน่อย มีอะไรบ้าง
อันนี้มันคือ Rubble อันนี้ Rocky อันนี้ Zuma อันนี้ Marshall อันนี้ Ryder อันนี้ Skye แล้วก็อันนี้ Chase
โอเค
มันเป็นตัวนี้เราจึงเป็นตัวนี้ แล้วก็พิมพ์ไม่เป็นตัวนี้เจเป็นตัวนี้หยกเป็นตัวนี้
เออ โอเค เดี๋ยวเราจะแกะกันเลยใช่ไหม โอเค อ่ะ ดึงเลย โอ้โห อันนี้เป็นอะไรเอ่ย โอ้ดูเหมือนเป็นรถเลยเนอะ
รถ เราสามารถต่ออันนี้ได้
ใช่ไหม อืม
แบบปัดอีก เรามาแกะต่อไปกันที่ของ โอ้โห
โอ้เป็นรถคันใหญ่เลยใช่ไหม มีใครนั่งอยู่ข้างหน้า ว้าว มีใครไรเดอร์เหรอ ใช่ไหม
เออมันเปิดตรงนี้ได้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าดูให้ เดี๋ยวนี่เปิดฝั่งนี้กันนะเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอดูก่อนว่า อ๋อนี่เขาให้อะไรมาบ้าง
ทุกคน เขาให้มาไม่ครบ
เขาให้อะไรมาบ้าง
เขามีป้ายมาเพิ่มด้วย
อ๋อ
เขามีป้ายลาย
เดี๋ยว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 ป้าแกะให้ โอเคไหนเขาเขาให้ตัวอะไรมาบ้างออน
เขาให้มาเขาไม่ครบมัน
เออมีมีอะไรบ้าง
มันมีแค่ไรเดอร์แล้วก็สกายแล้วก็รับเบอร์แล้วก็ ร็อกกี้แล้วเขาก็มีให้ป้ายอื่นด้วยนะเวลามันขยับถุงไปมันก็จะเปลี่ยนดู
อ๋อ แล้วเขาไม่ได้ให้ตัวไหนมา
เขาไม่ได้ให้ตัวเชสเราก็ตัว
เชสตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวไหนนะ
ตัว เอสเราก็ตัวสีแดงมาเช
อ๋อสีแดง
แต่ว่าเขาให้ลายเดอร์มา
ตัว ตัวนี้กับตัวนี้ไม่ได้ให้มา อะไรนะ
เชส
อืมอืมอืมโอเคเดี๋ยวเราลองเล่นให้เพื่อนๆดูไหม
มันก็คือเราจะต้องใส่เอว
อ่า อืม
เข้าไป
ใช่
แล้วมันก็มีเพลงด้วยนะรอดูก่อน
อืมอืม
เราอันนี้มันเอาไว้กด ข้าง
เอ้ยนี่นี่เดี๋ยวมาทำให้ดูในในเปิดใช่ไหม
ดูนี่นะทุกคน
นี่แล้วก็กดข้างหลัง กดทีละอัน กดอีกอัน เย่
สามารถเปิดข้างหน้าได้
ข้างหน้าก็เปิดได้อ๋อแล้วใครนั่งข้างหน้า ต้อง
ก็สามารถใส่
อ๋อเก็บการ์ดเหรอ
ได้
ไม่ใช่ให้ไรเดอร์นั่งเหรอ
ไรเดอร์ก็นั่งไม่ได้เหมือนกัน
ของเล่นชิ้นนี้ได้มาเพราะว่าอะไร
เขาว่าว่ายน้ำ
ว่ายน้ำครบยี่สิบครั้งใช่ไหม ชอบไหม นี่อะไรจับไรเดอร์นั่งหน่อยอ๋อ ไรเดอร์ขับรถใช่ไหม ปึ้งโอ้คุณไรเดอร์อยู่ในรถแล้ว อุ้ย
เอ้ยอันนี้ลืม อืม
โอเค
อันนี้มันก็สามารถเปิดใหม่
วัน โอเค อ่ะเดี๋ยววันนี้เรา ขอจบรีวิวของเล่นชิ้นใหม่แค่นี้นะ อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง pktt ด้วยนะ
ช่อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย